สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน อยู่กันที่ฮานอย VIP นะครับ 20 มีนาคม 2566 ของวันที่ 19 ที่ผ่านมานะครับฮานอย VIP บนออก 237 ล่าง 50 สูตรที่เราให้ไว้นะครับ เข้าเด่นบนเลข 3 เลขเด่นวิ่งรูดเข้าเลข 3 กับเลข 5 เด่นบนนะครับให้ไว้ 613 เป็นสูตรเก่านะครับเข้ามาแล้ว 3 งวด มาเลข 3 นะครับ เข้าหลัก 10 บน เลขเด่นวิ่งรูดนะครับให้ไว้ 5 6 3 มาเลข 5 นะครับตัวแรก เลข 5 เข้าหลัก 10 ล่าง แล้วก็เลข 3 อีก 1 ตัวนะครับเลข 3 เข้าหลัก 10 บน ผ่านไปแล้วนะครับของงวดก่อน ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมสูตรของวันที่ 20 มีนาคมกันเลยครับ คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นข้อมูลทางสถิติ และความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทาง สำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคน ทุกท่าน โชคดีครับ เด่นรวมบนล่างนะครับ ตัวนี้สูตรใหม่ สูตรนี้เข้ามาแล้ว3งวดติด สูตรที่เราใช้ก็คือหลักร้อยบวกหน่วยล่าง บวก0บวก2บวก3บวก2บวก1บวก1มาดูสถิติกันครับ3งวดที่เข้ามาของสูตรนี้ ทั้ง3งวดนะครับเข้าครบทั้ง5หลักเลยนะครับ เด่นรวมบนล่าง2 4 7 9 0 1นำทั้ง5เลขนะครับมาวินกันเป็น3ก็วินกันเป็น2ตัวนะครับไม่รวมเลขเบิ้ล ได้2ตัวบนชุดนี้ครับ เลข4นะครับ ตัวแรก ตามด้วยเลข9แล้วก็เลข1ตัวเลขสีเหลืองนะครับชุดเด่นสีขาวชุดหลอก ต่อไปเป็นชุดวัดใจนะครับ คัดจากชุดเด่นนะครับ เน้นไปที่เลข9นะครับสายวิ่งสายลูดชุดวัดใจ ก็จะได้0 9 1 9 2 9 4 9 7 9แล้วก็1 4 6ชุดด้วยกันนะครับชุดวัดใจ2ตัวบน ต่อไป2ตัวล่างนะครับ เน้นไปที่เลข9นะครับตัวแรก เลข2นะครับตัวต่อมา เลขเด่นวินกันนะครับ26กับ69สีเหลืองชุดเด่นนะครับสีขาวชุดรอง ชุดวัดใจนะครับจัด เลือกจากชุดเด่นนะครับ เน้นไปที่เลข9นะครับก็จะมี ด้วยกัน7ชุด09 19 29 49 79 26แล้วก็69นะครับ7ชุดสำหรับชุดวัดใจ2ตัวล่าง เท่ากับสายวิ่งสายลูดนะครับเน้นเลข9นะครับทั้งบนทั้งล่างนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้พิจารณากันด้วยนะครับทั้ง2ตัวบนและ2ตัวล่าง เด่น3ตัวบนสูตรใหม่3งวดนะครับที่เข้ามา หลักร้อยบวกหน่วยล่าง บวก2บวก3บวก2บวก1บวก1เด่น3ตัวบน4 7 9 0 1นำทั้ง5เลขนะครับมาวินกันเป็น3ตัวไม่รวมเบิ้ลไม่รวมหาม ได้3ตัวโต๊ะทั้งหมด10ชุดดังนี้ครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้พิจารณากันด้วยนะครับฮานอย VIP 20 มีนาคม 2566 ทุกสูตรนะครับคือสูตรที่ได้จากการคำนวณ มีถูกมีผิดมีเข้ามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ฝากกดติดตามนะครับช่องของเราไว้ด้วย ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านนะครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปันกันทุกงวดฟรีๆ3ฮานอยนะครับพิเศษ ปกติหรือว่าธรรมดาแล้วก็ VIP นะครับตัวนี้ กับ1หวยลาวนะครับหวยลาวพัฒนาทุกวันจันทร์พุธศุกร์ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลาไปก่อน ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดี ร่ำรวยถูกหวยกันทุกคนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ